เฮาต้องมีแนวป้องกัน
กันนกครับ
โอ้ กันนก
เพราะนกหลายทั้งกลางเว็นทั้งกลางคืน ครับผม ยามเฮาบ่อยู่เนี่ย ไอ้ต่างๆ นี่นกสิหลายแฮงนะครับ
โอ้ เลี้ยงกบนี่ก็ศัตรูหลายคือกัน
หลาย หลาย
ครับผม
บ่แม่นแต่งูเด้ นกก็กินคือกัน
โอ้ นกก็กิน
แต่ก็เป็นกรรมอีหลีอยู่ดอก เพราะว่ามันเมื่อยนะครับแต่ว่าก็สบายใจเด้
ครับ
ถ้าเฮาเฮ็ดแล้วก็ ถ้าฮู้จักวิธีการใช้ ฮู้จักเฮ็ดบัญชีรายรับรายจ่ายนะครับ ก็มีเงินเหลือแน่นอน ถ้าเฮาฮู้จักประมาณตัวในการใช้ มีสติในการดำรงชีพ ดำรงชีวิตจังซี้นะครับ
ความกว้างนี่ 15 เมตรความยาวนี่
ครับ
40 เมตร
ครับ
ครับผม บาดนี้เฮาต้องเอามองบ่ครับ หรือแต่ว่าตาข่าย
ก็ใช้ตาข่ายมองนั่นแหละครับ อ๋อ ไอ้ตัวนี้ ไอ้เขาว่าตา 12 <laughs> ตา 12 ที่เขาบ่ทันได้ใส่ลูกนะครับที่มองที่เขาบ่ทันใส่ลูก
ครับ
ก็ซื้อหัวนี่มานี่ 600 บาท
ครับผม
ก็ได้เต็มบ่อ ก็เหลืออยู่ครับ เหลืออยู่ ก็ถือว่าคุ้มอยู่
เพราะว่าตรงนี้คือเฮาต้องมีแนวป้องกัน
กันนกครับ
โอ้ กันนก
เพราะนกหลายทั้งกลางเว็นทั้งกลางคืน ครับผม ยามเฮาบ่อยู่เนี่ย ไอ้ต่างๆ นี่นกสิหลายแฮงนะครับ
โอ้ เลี้ยงกบนี่ก็ศัตรูหลายคือกัน
หลาย หลาย
ครับผม
บ่แม่นแต่งูเด้ นกก็กินคือกัน
โอ้ นกก็กิน
ครับ
โอ้ เลี้ยงกบนี่เฮาต้องมีแนวป้องกันไว้นำ
ป้องกัน ป้องกัน
ครับผม คันซั้นสิบ่เห็นกบอยู่ในบ่อเฮาเลย
<laughs> สิเหลือบ่หลายติ
ครับผม มาเอาคู่มื้อคู่มื้อเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผม เบิ่งครับพี่น้อง บาดนี้ในกระชังนี่เนาะพ่อเนาะ เฮาลงทุนนี่ทั้งเบิดนี่ เบิดหลายบ่ครับบาด
ถือว่าบ่อนี่ผ้าเขียว ผ้าเขียวอยู่นี่สามไม้ ผ้าเขียวสามไม้ก็ไม้หนึ่งก็ 200 กว่าบาท ก็ 280
ครับ สองไม้เนาะครับเนาะ
ก็คูณเอา แล้วก็ผ้า ไอ้ตามองนี่ ตามองนี่ 600 นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ บ่หลาย
ครับผม
รวมๆ แล้ว น่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,000 กว่าบาท
ครับผม 1,000 กว่าบาทกับการแพแยงแล้วก็
ครับ
มองเฮา
มีมอง มีเชือกพร้อมนะครับ
ครับ
ประมาณ
เพราะว่าเป็นลูกกบนี่ก็เป็นของพ่อเองเลย
แม่น แต่ก็ตีราคา ก็ต้องตีราคาเด้ เวลาเฮา ครับ ไอ้ลงทุนจังซี่ก็ต้อง ถึงแม่นของเจ้าของ ลูกกบบ่ได้ซื้อ แต่เฮาก็แบบมันมีต้นทุนทั้งเบิด เพราะว่ากว่าสิเป็นเก็บพ่อแม่พันธุ์ แล้วก็กว่าจะมาเป็นฮวกที่ต่างๆ มันมีค่าจัดการนะครับ ก็ต้องคิดเงิน ก็กิโลหนึ่งก็ตีว่า 200 บาท 100 โลก็ตีก็ 20,000 เนาะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นต้นทุนเบิดนะครับ ก็รวมๆ แล้วก็ต้นทุนทั้งค่าฮวกทั้งค่านี่ประมาณหมื่น ตีค่าแฮงก็ 12,000
ครับผม
12,000 นะครับ
คือเฮาลงทุนทั้งเบิดเลย
ครับ
ทั้งฮวกทั้งหยังนี่ก็ประมาณ 12,000
ครับผม
เพราะว่าทุกอย่างเฮาต้องลงทุน
แม่น
แล้วก็ต้องจดใส่กระดาษไว้นำ
แม่น
บวกลบคูณหารเนาะพ่อเนาะ
ถูกครับ แล้วก็
ครับผม
ค่าอาหารบ่เกี่ยวนะ <laughs> ค่าอาหารบ่ทันได้บอกนะครับ
ครับผม
แต่ค่าอาหารก็ไปเรื่อยๆ นะครับ ช่วงนี้ก็คืออย่างบ่อนี่ที่เห็นตอนนี้ก็อาหารน่าจะเบิดไปแล้ว 200 กระสอบ
โอ้ นี่คือตั้งแต่เฮาเลี้ยงมา จักมื้อก็พ่อ 50
50 มื้อ
50 มื้อนี่ก็คือเบิดอาหารไปแล้วประมาณ
น่าจะเกือบ 200
200
อาจจะบ่ถึง แต่ว่าน่าจะขาดบ่หลาย
ครับ พี่น้องครับ เพราะว่านี่ก็คือเฮาต้องให้อาหารเพิ่นนำ แล้วก็ต้องมีค่าอาหาร
ครับ
แล้วก็ขึ้นมาตัวนี้ก็ประมาณ 20,000 กว่า แล้วก็ค่าอาหารอีก
แม่นครับ
ครับผม แต่ว่าบ่อแรก ถ้าเฮาเอาขึ้นมาขายนี่ พ่อได้ประมาณจักหมื่นครับพ่อ บ่อแรกของพ่อ
ที่ลง ที่ออกไปรอบแรกเนาะ
แม่นครับ
รอบแรกนี่ต้นทุนค่าอาหาร ทั้งค่าฮวกก็คิดๆ แล้วอยู่ที่ประมาณ 80,000 กว่าบาท
โอ้
80,000 กว่าบาทนะครับ 80,000 กว่าบาท ขายได้ 160,000
ครับ
เศษๆ นะครับ ก็กำไรก็ประมาณครึ่งหนึ่งแหละครับ กำไรน่าจะอยู่ที่ 80,000 กว่านะครับ 80,000 ถึง 90,000
ครับผม
นะครับ
เพราะว่าเฮาเลี้ยงตัวใหญ่ขึ้นมาแล้ว เพิ่นก็จะมีกิโล
ครับ
หนักดี
ชั่งกิโลขายนี่แหละครับ
ครับ บาดนี้พ่อเคยคิดบ่ว่าเฮาเลี้ยงแล้ว เพราะว่าหลายๆ คนเลี้ยงแล้วสิเอาไปขายไสครับพ่อครับ
อ๋อ ตัวนี้คือการหาการตลาด ตัวนี้สำคัญ สำคัญแฮงครับ เพราะว่าเฮาต้องเบิ่งว่าเฮาต้องมีแหล่งตลาดที่เฮาอยู่นี่ อยู่ศรีสะเกษเนาะ เฮาต้องว่าวารินอยู่ ผู้ใดจับจังซี้นะ อุบล ยโส อยู่กาฬสินธุ์ อย่างผมนี่ไปกาฬสินธุ์นะครับ กาฬสินธุ์ แล้วก็จะมีทีมใกล้ๆ มาเอาก็ส่วนน้อยอยู่
ครับ
นะครับ ก็เฮาศึกษาไปนำในตัวนี้สำคัญในการเลี้ยง แต่คือถ้าผู้ใดสิเลี้ยงนำในเครือข่ายในวีระฟาร์มจังซี้ก็ มันก็ซอยกันขายนะครับ ต่อไปก็ผมว่าจะเฮ็ดตลาดเองนำอยู่ พอได้คุยกับทีมงานทั้งจังหวัดนี่แหละ ทั้งอำเภอทั้งจังหวัด ซอยกันขายแต่ละหมู่บ้านแต่ละชุมชน
ครับ
สิลองเอาไปขายเบิ่งว่าหมู่บ้านละ 10 กิโลสิมีผู้กินบ่ กบมื้อละ 10 กิโล แต่ผมว่าบ่เหลือครับ เดี๋ยวต้องค่อยว่ากันไป แต่งานนี้ต้องได้ทดลอง ต้องได้เฮ็ดซอยพี่น้องนะครับ ส่วนสำคัญที่สุดคือการเฮ็ด การเลี้ยงกบเลี้ยงปลาหรือเกษตรทุกด้านนี่นะครับ ตลาดเป็นจุดสำคัญคือหม่องขาย หม่องสิได้เงิน
ครับผม
นะครับ หม่องสิได้ทุนหรือขาดทุนก็อยู่กับหม่องนี้นะครับ
เพราะว่าเฮาเลี้ยงแล้ว เฮาก็จั่งจนกว่าเฮาจะได้ขายเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ
นี่ครับผมคือการลงทุน เพราะว่านี่ของพ่อนี่ก็คือบ่าวนองมาเบิ่งช่วงนี้ก็เบิ่งแต่กบก่อนเนาะพ่อเนาะ
<laughs>
เพราะของพ่อนี่เฮ็ดหลายแฮงเด้อพี่น้องเด้อ พื้นที่ของพ่อนี่ประมาณจักไร่ครับพ่อครับ บัดทั้งเบิดของเฮานี่
ตัวนี้ที่เฮ็ดสวนนี่เนาะที่เฮ็ดฟาร์ม
แม่น
25 ไร่ครับ
25 ไร่
แม่น
ครับ พี่น้องครับ
แต่ตอนนี้ก็เหลือจากถมที่เฮ็ดอาคารนั่น พอนับพื้นที่ทั้งเบิดมัน 25 ไร่ แต่ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ 17 ไร่นะครับ
อ๋อ โอ้ ตรงนั้นก็เฮ็ดอาคารขึ้นใหม่แม่นบ่พ่อ
ครับผม
คือตรงนั้นบ้านเฮาเฮ็ดเป็นอาคาร
ก็สิเป็นตลาดนะครับ เอาลูกกบลูกปลา แล้วเอากบเนื้อ เอาปลาเนื้อไปขายนำจังซี้ครับ แล้วก็จุดรวมสินค้าของกลุ่มเครือข่ายวีระฟาร์มนะครับ
คือบ้านนี้เฮาก็เอาเป็นหม่องหั้นก็เป็นศูนย์รวมของตลาด
แม่นนะครับ ครับ สมมุติว่าเป็นตลาดน้อยๆ ตลาดย่อมๆ ของกลุ่ม ของตำบล ของอำเภอจังซี้
ครับ คือเฮาเฮ็ดขึ้นมาแล้วก็ให้พี่น้องเฮาได้มาขายในกลุ่มเฮา
แม่น มีหยังก็เอามาขาย มีปูมีปลาก็เอามารวมกันขายนะครับ บอกง่ายว่า ครับ คือเอามารวมกันขาย แยกกันทำ รวมกันขาย
ครับ นี่พ่อเพิ่นกำลังจะเฮ็ดเป็นอยู่ข้างหน้า เป็นไอ้
เป็นตลาด
ตลาดเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ติดกับอันเลย อบต.
ครับ
ยางมาจักหน่อยเนาะพ่อเนาะ
เลย อบต. ยางมาประมาณ 400 เมตร ประมาณ 400-500 เมตร
หน้าโรงเรียนเลย
ครับ หน้าโรงเรียนบ้านสร้างเหล่าโนนแดงนะครับ ผม เขตตำบลยาง
ไผแนมมานี่ ผ่านไปผ่านมาเส้นบ้านจานหลวงปู่หมุนนี่เห็นเลย
ครับ จากบ้านจานครับ ไปวัดหลวงปู่หมุน เป็นสี่เลนน้อยนะครับ หน้าฟาร์มเป็นสี่เลนของเขาอยู่ในนี้
<laughs> พ่อครับ บาดนี้ผมขออนุญาตถามแหน่ เฮาเฮ็ดฟาร์มมานี่ได้จักปีแล้วครับพ่อบาด
ปี 34 35 35 ฮอดปีนี้ก็น่าจะ 30 กว่าปีแล้วครับ
โอ้ 30 กว่าปีครับพี่น้อง นี่ครับผม พ่อเพิ่นก็เฮ็ดอยู่นี่ บ่าวนองก็แวะเข้ามาเล่นนำเรื่อย ก็ได้ศึกษาจากพ่อเพิ่นนี่ล่ะ บ่าวนองก็เลยได้แรงบันดาลใจครับผม กลายเป็นเฮ็ดอยู่นาเจ้าของ
แม่น
นี่ครับผม แต่ก่อนนี่ก็ผมก็เลี้ยงผ้ายางเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
ก็เข้ามาเล่นนำพ่อก็ส่ำได้มาพูดคุยกับพ่อได้ ส่ำได้มาอบรมแหละเนาะพ่อเนาะ
เรียกว่าไอ้หาแหล่งความรู้
ครับ นี่นะครับผม บ่าวนองก็เข้ามาเล่นนำพ่อประจำ ก็เห็นจังซี่ อู้ มัก เพราะว่ามักเกษตรอยู่แล้วเนาะพ่อเนาะ
แม่น
ครับผม บาดพ่อครับ บาดนี้ หาผู้ผ่านไปผ่านมาอยากเข้ามาเล่นนำพ่อมาศึกษานี่ได้บ่
ยินดีครับ ยินดี ครับ ยินดีอย่างมากเลยครับ เพราะว่าอยากส่งเสริม เพราะว่าเฮาอยู่จุดนี้แล้วก็ต้องแบ่งปันนะครับ เพราะว่าในการเฮ็ดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี่ สุดท้ายคือในหลักที่การทำต้องแบ่งปัน
ครับ
ถ้าเฮาแบ่งปันบ่ได้ ถือว่าไม่ใช่ทำหลักนี้นะครับ เพราะว่าอย่างพ่อก็เดินสายมาทางด้านการเกษตรแล้ว เป็นทางที่พ่อเลือกแล้วว่าเฮาเป็นเกษตรกร บ่แม่นเกษตรกรรมเด้
ครับ
แต่ส่วนมากก็คือเกษตรกรรมเนี่ยมันกรรมแฮงโพด
เกษตรกรรม
แต่ก็เป็นกรรมอีหลีอยู่ดอก เพราะว่ามันเมื่อยนะครับแต่ว่าก็สบายใจเด้
ครับ
ถ้าเฮาเฮ็ดแล้วก็ ถ้าฮู้จักวิธีการใช้ ฮู้จักเฮ็ดบัญชีรายรับรายจ่ายนะครับ ก็มีเงินเหลือแน่นอน ถ้าเฮาฮู้จักประมาณตัวในการใช้ มีสติในการดำรงชีพ ดำรงชีวิตจังซี้นะครับ ก็ขอให้ฝากพี่น้องทุกท่านนะครับ มีสติในการดำเนินชีวิต ทั้งอยู่วีระฟาร์มนะครับ ท่านใดสนใจอยากเข้ามาแวะเวียนมาสอบถามมาโน่นนี่กัน หรือมาศึกษาเรียนรู้ มาแลกเปลี่ยน มาแชร์ความรู้กันก็เชิญนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผม
ครับผม พ่อครับ บาดหาพี่น้องเฮาอยู่ทางไกลจังซี่ มาบ่ได้ อยากศึกษาหรือว่าอยากพูดคุยกับพ่อจังซี่ พ่อพอมีเบอร์โทรติดต่อบ่ครับ
ครับ มีครับ แต่ทั้งเฟซทั้งไลน์แหละครับ ไอ้เบอร์นี้นะครับ 0878719981 ครับผม
ครับผม หากผู้ใดสนใจก็เข้ามาหาพ่อหรือว่าอยากเข้ามาอุดหนุน
ครับ
หรือว่าสิเข้ามาเหมาเอาเลยก็ได้
<laughs>
ได้บ่พ่อ
ยินดีครับ ยินดี
ถ้าเข้ามาเหมาเอาจังซี่
ยินดีครับ ตีเป็นราคาส่งนะครับ ถ้ามาเอาเยอะก็ตีเป็นราคาส่ง
ครับผม ถ้ามาเอาหลายๆ ก็กลายเป็นราคาส่ง
แม่นครับ
ตรงนี้ อยู่ในนี้เฮาก็ผู้ใดอยากเข้ามาเอาจังซี่ก็เข้ามาเอาได้เลย
ได้ครับ
เพราะว่าช่วงนี้กบนี่ก็เริ่มสิจำหน่ายแล้ว ขายแล้ว
เริ่มออกได้แล้วครับ
โอ้ นี่ครับผม หาผู้ใดสนใจก็ หรือว่ามาบ่ได้ก็โทรมา พ่อไปส่งได้บ่ เอาหลายๆ
ได้ครับ ได้ครับ
ครับผม ส่งฮอดบ้านเลย
ครับผม อยู่ในเขตประเทศไทยไปทุกหม่อง <laughs> ขอให้อยู่ในเขตประเทศไทย
ครับผม
เขมรบ่ไปเด้อ เขมรบ่ไป
เขมรบ่ไปเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ครับผม ติดต่อมาเลยครับผม พ่อวีระฟาร์มเด้อพี่น้องเด้อ นี่บ่าวนองพาพี่น้องมาเล่นนำพ่อเพิ่น เพราะว่ามาแล้วพี่น้องอยากได้นั่นได้นี่ นี่ครับ เข้ามาเลย หม่องนี้มีเบิดทั้งพันธุ์ปลา ทั้งพันธุ์กบ
ปลานะครับ ตอนนี้โดดเด่นก็จะมีปลาหมอ ปลาหมอนี่ตอนนี้จะใส่เหลืองใบโพธิ์กับชุมพรผสมกันนะครับ
ครับ
แล้วก็ปลาช่อน ปลาดุกทั้งรัสเซีย ทั้งบิ๊กอุยนะครับ
ครับผม
ปลาตะเพียน ปลาตะเพียน ปลานิลแปลงเพศนะครับ ก็จะลิน
มีทุกสายพันธุ์เลย
นะครับ ก็บ่ทุกดีปานใด เอาเฉพาะที่ว่าพี่น้องเกษตรกรแถวๆ เฮาใช้กัน
ครับ
ครับ ก็จะเน้นเป็นบางอย่างนะครับ
เดี๋ยวจังจะพาพี่น้องเว้าเรื่องปลาแล้ว เฮาไปเบิ่งปลานำเนาะครับเนาะ
ได้
นี่ครับผม บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเบิ่งกบ อัปเดตเบิ่งกบของพ่อเพิ่น เหลืออยู่บ่อหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ก็ตอนนี้ปีนี้เหลืออยู่บ่อนี้เหลืออยู่บ่อเดียว
บ่อหนึ่งครับผม เพราะว่าเอาขึ้นแล้ว
ครับ ประมาณ 3 ตัน
3 ตัน
ปีนี้ ครับ ปีนี้ขายออกไปนี่ กบเนื้อนี่ประมาณ 20 กว่าตันนะครับผม
นี่ครับ
เฉพาะอยู่หม่องนี้หม่องเดียว
ครับ
นะครับ
นี่ครับผม บ่าวนองก็พาพี่น้องมาเล่นนำพ่อวีระฟาร์มเลยครับผม นี่ครับผม พ่อครับ บาดสุดท้ายนี่พ่อสิมีหยังอยากจะฝากเกษตรกรอยากเฮ็ดคือพ่อบ่ครับผม
ก็คือมันอยู่ที่คนมักนะครับ ถ้าผู้ใดมักด้านใดก็ขอให้ตั้งใจเฮ็ดด้านนั้นให้ดีเลย ศึกษานะครับ ทุกเรื่องทุกอย่างก็ให้ศึกษาหาความรู้มาประกอบนำ แล้วก็เบิ่งเจ้าของนำว่าเจ้าของนี่เหมาะสมบ่ว่าเฮาสิเฮ็ดอิหยังนะครับ ว่าเฮามักบ่ ใจเฮามัก ใจเฮาสู้นะครับ ทุกด้านจั่งสิประสบผลสำเร็จนะครับ แล้วก็ให้มีสติในการสู้ ในการครองเรือน ในการทำอาชีพนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านที่ได้เบิ่งคลิปนี้ก็ให้จงมีความสุขความเจริญทุกท่านนะครับ เงินไหลกองทองไหลมาทุกๆ ท่านนะครับผม
ครับผม ครับ นี่นะครับพี่น้องครับ บ่าวนองพาพี่น้องมาเล่นนำพ่อเพิ่นแล้วครับผม ก็อย่าลืมในช่องกบปลาพารวยด้วยครับเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามบ่าวนองนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ บ่าวนองก็จะเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ